ไปไปไปหาเห็ดเด้อมื้อนี้เด้อ อุ้ยอุ้ยเขาเจ้าจนเมื่อละพุ่นทั้งพุ่นเฮากำลังมาฮอด ไปไปไป เดี๋ยวเพิ่นตามมาอุ้ย มันหุ่งๆอยู่หั่นนี่ <laughs> หาเห็ดหาเห็ดหาเห็ด สิได้จักดอกบ่มื้อนี้
ค่ะ
โอ้ย2 ทุ่มสิ3 ทุ่มแล้วพี่น้องเอ้ยมาไต่เห็ด พุ่น จะเห็นหยังน้อนี่ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วดอกหนึ่ง นี่นี่นี่ โอ้ย ฮะ เห็ดเห็ดเห็ดดอกหนึ่ง โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยลูกเห็ด
อีหยังเพิ่น
นี่
โอ้ย
เห็ดละโงกลูกมันลูกมัน เหลือตาเพิ่น ว้ายดอกแหลก
แหละ
โอ้ย
ถ่ายลงเฟซก็ดี
เออ ว้าย คักบ่หั่นนี่ ใส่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 เก็บแล้วบ่
อ้ายคนลงเก็บซะแล้ว
แน่
ใส่ใส่ใส่ขอเบิ่งแหน่เก็บแล้วเอามาโชว์แหน่
เก็บแล้ว
เฮ็ดอิหยังจังซี่
ใส่
อืม
โอ้ยมาไข่ใหญ่แท้
ว้า
ปาดคืองามแต่ใส่อะไร
นี่
โอ้เห็ดเผิงนกยูง
ดอกหนึงบ่ได้โซ่
ปาด
ว้า
โอ้
อันเดียวอีหลีบ่
พุ่นพุ่น ไปไปหา
เพิ่นบ่เฮ็ดให้ลงเขาเคยเฮ็ดผง
ขอหยาอนุญาต เห็ดละโงก เหี่ยวแล้ว เอาลงตา นี่อีกบ่ โอ้ย นี่ เห็ดระโงกแดง สองดอก มีอีกอยู่บ่น้อ เห็นอีกบ่
คนกินเหล้าบ่แม่นว่าสิมาหาเห็ดเด้อ เจ้าคือมีเห็ดเหลือง ปล่อยเราลงไปหันทั้งดูเหมือนนี่ฝายเขาเจ้าเห็ดเหลืองนี่
เอามาตรวจสอบ
ใช่ไหมจิว
โอ้
ว้าย แม่นซะจิวได้เขาดอกบานมัน
โอ้ มีแต่ดอกบานล่ะข่อยได้นั่น ดอกจูมข่อยบ่เห็น
เจ้าคือได้ดอก
นี่คือหน้าตาของเห็ดที่ไปหามาเมื่อคืนเด้อจ้านี่ ได้บ่หลายพี่น้อง คนหลายกว่าเห็ด เห็ดระโงกแน่ เห็ดเผิ้งแน่เล็กน้อย เอา คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้าที่มาเบิ่งนำกันจนจบเด้อจ้าเด้อ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ